บรรยากาศสวยงามมาก คนกำลังถึงเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศน่าเที่ยวมาก ต้นมะขามเทศได้นี่ อันน่ะ สวยงามมาก คุณลูกหลาไปเปลี่ยนชุดมาแล้วคุณ กำลังย่างเข้ามา บรรยากาศหาดสอ คนบ่เยอะมันก็น่าเล่นตัวละเนาะ ลูกหลาก็กำลังแต่งเก้าอี้อยู่พุ่น
ประกาศประกาศ
ประกาศอะไรเนาะ
ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนสกชยยักษ์
บางแสนก็เคยไปแล้วนะคะเนาะ เคยไปแล้ว หาดน้ำรินก็เคย หาดหยังน้อลืม ต้นสน สวยงามมากอ่ะ
9 กรุงเทพมหานคร
5299
ขอความกรุณามาขยับ
ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา
รถของท่าน ในเวลานี้ด้วยครับ
คนก็กำลังหลั่งมาเนาะค่ะเนาะกำลังหลั่งไหลมา นี่ต้นมะขามเทศได้นี่ อันน่ะ สวยงามมากคุณลูกหลานไปเปลี่ยนชุดมาแล้วคุณ กำลังย่างเข้ามาต้นมะขามเทศได้นี่ อันน่ะ สวยงามมากคุณลูกหลานไปเปลี่ยนชุดมาแล้วคุณ กำลังย่างเข้ามา
ไปก็เบื่อตอนนั้นไปเก็บหอยวะ
เออ หาดใดฮื้อที่มีหอยเนาะหาดนี่มีหอยอยู่บ่
ไปเก็บบ่ ไปพาไปลอง
แม่เคยลงอยู่เด้หาดอัน
5299
อ้าว
กรุงเทพมหานคร
5299ทางนี้ 5291แม่นบ่
สกช ยยักษ์
<laughs> ประกาศแล้ว
529
เคยไปแล้ว หาดสวนสนก็เคยไปแล้ว หาดต้นมะขามเทศได้นี่ อันน่ะ สวยงามมากคุณลูกหลานไปเปลี่ยนชุดมาแล้วคุณ กำลังย่างเข้ามาอยากให้ลูกสาวเพิ่นมีความสุข พาลูกสาวเพิ่นมาเล่นนั่นล่ะเป็นหลัก สวยงามค่ะ บางแสนก็เคยไปแล้วนะคะเนาะ เคยไปแล้ว หาดน้ำรินก็เคย เพิ่นบอกว่าหาดสอหาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะ บรรยากาศหาดสอ คนบ่เยอะมันก็น่าเล่นตัวละเนาะ ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา เคยไปแล้ว หาดสวนสนก็เคยไปแล้ว หาดที่ไปแล้ว หาดสวนสนก็เคยไปแล้ว หาด ลูกหลานก็กำลังแต่งเก้าอี้อยู่
ประกาศ ประกาศ
ประกาศอะไรเนาะ
ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน สกช ยยักษ์
เพิ่นบอกว่าหาดสอหาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะ หาดหยังน้อลืม อ๋อ เขามอมาก คนเก่ง คนเก่งของแม่ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง บรรยากาศก็ขนาดนี้ละจ้าพี่น้องจ้า น่าเล่นมากเลย มีหอยบ่ มีหอยบ่ มันก็ต้องมีอะเนาะ
หาดได้บ่
เคยไปแล้ว หาดสวนสนก็เคยไปแล้ว หาด คนกำลังถึงเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศน่าเที่ยวมาก บางแสนก็เคยไปแล้วนะคะเนาะ เคยไปแล้ว หาดน้ำรินก็เคย เขามอมาก คนเก่ง คนเก่งของแม่ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง บรรยากาศก็ขนาดนี้ละจ้าพี่น้องจ้า อ๋อ เขามอมาก คนเก่ง คนเก่งของแม่ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง บรรยากาศก็ขนาดนี้ละจ้าพี่น้องจ้า อยากให้ลูกสาวเพิ่นมีความสุข พาลูกสาวเพิ่นมาเล่นนั่นล่ะเป็นหลัก สวยงามค่ะ เพิ่นบอกว่าหาดสอ หาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ น่าเล่นมาก เคยไปแล้ว หาดสวนสนก็เคยไปแล้ว หาด คนไม่เยอะฮะ เหมือนหาดบางแสนเด้ บางแสนนี่คนแน่นเปี้ยะ คนไม่เยอะ ต้นสน สวยงามมาก บรรยากาศหาดสอ คนบ่เยอะมันก็น่าเล่นตั๊วละเนาะ เพิ่นบอกว่าหาดสอ หาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะ เพิ่นบอกว่าหาดสอ หาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะ
รถของท่านในเวลานี้ด้วยครับ
คนก็กำลังหลั่งมาเนาะค่ะเนาะกำลังหลั่งไหลมา บรรยากาศหาดสอคนบ่เยอะมันก็น่าเล่นตัวละเนาะ บางแสนก็เคยไปแล้วนะคะเนาะ เคยไปแล้วหาดน้ำรินก็เคย เพิ่นบอกว่าหาดสอหาดสอว่าซั่น ต้นสนคืองามแท้วะ งามเนาะอยากให้ลูกสาวเพิ่นมีความสุขพาลูกสาวเพิ่นมาเล่นนั่นล่ะเป็นหลัก สวยงามค่ะ อยากให้ลูกสาวเพิ่นมีความสุขพาลูกสาวเพิ่นมาเล่นนั่นล่ะเป็นหลัก สวยงามค่ะ
รถของท่านในเวลานี้ด้วยครับ
คนก็กำลังหลั่งมาเนาะค่ะเนาะกำลังหลั่งไหลมา น้องจ้า สวยงามมากจ้า เจอต้นมะขามเทศแล้วเด้อบาด สวยงามเลย ก็เคยไปบ่อย ก็เคยได้เที่ยวพอสมควรเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบรรยากาศ ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา
9
5299
ขอความกรุณามาขยับ
แสงจันทร์ก็เคยไปแล้ว <laughs> อันนี้มาหาสอสัตหีบบัสันว่าลูกหลานเพิ่นอยากมาเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะอยากให้ลูกสาวเพิ่นมีความสุขพาลูกสาวเพิ่นมาเล่นนั่นล่ะเป็นหลัก สวยงามค่ะ ก็เคยไปบ่อย ก็เคยได้เที่ยวพอสมควรเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบรรยากาศ ลูกหลานก็กำลังแต่งเก้าอี้อยู่พุ่น
ประกาศประกาศ
ประกาศอะไรเนาะ
ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน สกชยยักษ์
บางแสนก็เคยไปแล้วนะคะเนาะ เคยไปแล้วหาดน้ำรินก็เคยเขามอมาก คนเก่งคนเก่งของแม่ โอ้ คนเก่งคนเก่ง บรรยากาศก็ขนาดนี้ละจ้าพี่น้องจ้า ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา นี่ต้นมะขามเทศเด้นี่ อันน่ะ สวยงามมาก คุณลูกหลานไปเปลี่ยนชุดมาแล้วคุณ กำลังย่างเข้ามา ลูกหลานก็อยากให้แม่มีความสุข ลูกหลานก็พามา น่าเล่นมากเลย มีหอยบ่ มีหอยบ่ มันก็ต้องมีอะเนาะ
หาดได้ป่ะ
หาดหยังน้อลืม อ๋อ เขามอมาก คนเก่ง คนเก่งของแม่ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง บรรยากาศก็ขนาดนี้ละจ้าพี่น้องจ้า น่าเล่นมากเลย มีหอยบ่ มีหอยบ่ มันก็ต้องมีอะเนาะ